ผม Joey Sapphire นะครับ จากประเทศไทยนะ นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการร้องเสียงประสานเนาะกับเพลงไปเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังเพลงผมเองนะเพลงโคตรเขียดครับท่อนฮุกจบเดี๋ยวจะลองร้องให้รับฟังดูนะครับว่าเวลาร้องเสียงประสานไปแล้วมันร้องแบบไหนกันนะครับเดี๋ยวรอรับชมนะครับ พร้อมกับเล่นกีตาร์ไปด้วยเนาะนะครับ
เธอที่สุดจนใจไม่หยุดจะทนไหว แต่เกลียดเธอเท่าไรใจฉันก็ยิ่งจะเสียใจ อยากเกลียดเธอให้หมดเกินใจที่อดทนรักเธอเกินไป จากลาเธอทุกอย่างคำหวานที่เคยหลอกใจ จากวันนี้ไปนี่คือเธอ วันนี้ไปนี่คือเธอ วันนี้ไปนี่คือเธอ
ครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นการร้อง
ท้าพิสูจน์กันแดดคุมมันคุมมัน
เสียงประสานคู่กันไป